ข้อ ห้า นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่ง เมื่อ x เท่ากับสาม สิบ เมื่อ x ไม่เท่ากับสามและฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือไม่ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง หา f x นะครับ หา f(x) เราก็จะได้เป็น f สาม ตัวไหนที่มันคือเท่ากับ x สาม ก็คือสมการที่หนึ่งนะครับ เราก็จะแทนลงเลยนะครับ ก็จะได้เป็น สามยกกำลังสามบวกกับหนึ่ง สามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดบวกกับหนึ่ง ได้ ยี่สิบแปด ต่อไปนะครับหาที่หาที่สองครับหา ลิมิต x เข้าใกล้สามเข้าใกล้สามแสดงว่ายังไม่ถึงสามยังไม่ถึงสามตัวไหนครับสมการที่สองก็คือ สิบเมื่อ x ไม่เท่ากับสามเขาให้มาแล้วครับเราก็ไม่ต้องหาก็คือสิบ อย่างนั้นนะครับขั้นตอนที่สามคือ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับเอาฟังก์ชันที่หนึ่งกับฟังก์ชันที่สองมาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันเท่ากันหรือไม่ถ้ามันไม่เท่ากันแสดงว่ามันไม่ต่อเนื่องแสดงว่าเราตอบได้แล้วครับว่า ฟังก์ชัน ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสามเสร็จแล้วครับ